เขาบอกว่าไก่บ้านเนาะ unboxing unboxing ้อ่ unboxing สวัสดีค่ะเจมี่มา for unboxing this from amazon นะคะ วันนี้บ้าทุกคนมาเปิด uh, กล่องไอ้หมดอะไรมาเป็นยังไงมิสเตอร์ช็อปเปอร์เฮดบอกได้สำหรัมิ so I already know what is this but it I just want to show you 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 มาเบิ่งกเด้อพี่น้องว่าอันนี้คืออะไร I need that สิบสองอยู่โลช่วยเอาไว้ช่วยเอาต้อง C'est un <laughs> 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 This is Mr. He he bought me the gift for take care of him. Non, the gift. gift but it's not for taking care of me. Uh, cautionné de you de na. modern. you need water so, <laughs> so when you go searching, you เนี hey, ่แถมเพิ่มไอ้แถมพ่อยาพื้นสังอันนี้ให้เมื่อวานนี่นะวีออเดอร์เ e อร์ r ดย์ไ i g h t we it ูเด a ์อันนี้เป็นแก้วใส่น้ำนะคะเพราะว่าไอ้มมีแก้วใส่น้ำปีไปโคกเดี๋ยวอ้สิไปหาเ็ดจากหน่อยนะคะวันนี้พ่อ่เพืนโอ้บิ๊กวา you a y o n l i t e เหรอ this is one liter <laughs> my god, i don't want to carry the big one. so <laughs> <laughs> you can feel half if you want. and then you have a, a thing you can drink. i see. i'm side it's me. you said you want me to. how can i know? because i don't know because i ask you how is half you say. like this. <laughs> you see these bottles are one and a half liter it's just looking. Yeah. oh my god oh so big, so big. <laughs> open okay oh this you, you feel and then now you open here <laughs> you open oh yeah, okay Software, สซอรปแวรป่ะเทีน่นต<ะ>ุ่น่ดสีันจะไปลากนะเขาสิไปโคกกันกลเลยนะคะอันนี้เอาไว้ใส่น้ำเดี๋ยวไอสิไปเอาเห็ดดำยูพนพาพีนพ่นอปิดสวัสดีสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีครับพีน่น้องชา I am going to m a n c h today I eat curry ไอ้อร่อยไหม mm hmm. อร่อยมากเหรอซุปยำโมแล้วเราจะเดือกซุปฟอรทรูไนท์สองซุปโอลใเฮ็กกินหิวข้าวแรกๆว่าสิก้อยกุ้งพาพี่เล็กกินขอกินก่อนแล้วกันซุป for several night ซุป for several night because I will not eat all the soup in one night I will keep it a fridge ไปกินกุ้ง กุ้งกุ้งกุ้งอร่อยไหมคะวดีคอกับข้าวไอไอหิวข้าวตังใกินแบบง่ายๆเลยเอากุ้งไปคั่ว

I don't know if I would use it, but... If someone said to me at the time that KPP would use it, I would say, no, impossible. i mean not going to i tell I ฝ่าวมาล่างอันนี้จะจ้ะเพราะว่าเปื่นมากเลยก็ใหญ่คนาไม่ชอบแน่นอนมัน็นไร่ตัดหนึ่งกินกปอนนะแก้วบองอยู่ไหนมีแก้วสักหนึ่งหรอสองแก้แวหรอ พี่ชมพ i ่ชมมาพี่ชมท t ่พิก i รสุดเลยเขาพิการเขาไม่รู้ t น่ w t เขาตอกาอมาพี่น้องมาอันนี้เป็นหัวใจของอาติโชคะหรือมวบอนนี่ยอกต้นอ How many we have this? Three or four or more. Must be lick here. I see two

แกเอาเนี่ยออกอย่าให้ดูด้วยเฮียนาจะให้ดูนะว้านนนนนไม่สนเดมอร่อยมากเลยนะคะมันแพงอย่างตรงนี้แหละข้างนอกนะมันก็ได้มีความหมายยังอันนี้แหละตรงกินอัติโชคนะ่ะ น่ากลัวมากเลยรูมันไม่รูน่าอร่อยนะน่าอร่อยแค่วิ่ i เดินนะเน่ะมาเล้วยแต่อายไปเนี่ยอ้ายก็จะกินแค่นิดหน่อยข้อที่โชค vous you une famille. Ah putain! Il faut l'enlever. Non, il est très strict. Tu sais où tu fais. Non, C'est sushi. Mm -hmm. <laughs> คุณแจ็คสวัสดีค่ะคุณแจ็คสวัสดีค่ะ don't นอ t t ไทยฟู้ดนะเนี่ยยัมมี่พี่เล็กอร่อยไหมข้าวหนึ่งจานหมดแล้วนะอร่อยมากค่ะมีหมูนะความสุขของของไก่บ้านแล้วแล้วคุณหมอมาแล้วค่ะไอมาแบ่งอ่ะ

et j'ai le droit de dire si je veux que ça se passe comme ça chez moi. นี่นะคะทุกคนนี่คือคุณหมอคนที่ช่วยชีวิตพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่เพื่อนมีอะไรเพื่อนก็จะโทรหาให้มาเอานะคะเพื่อนมีอย่างเพื่อนก็ไหาอายเมื่อวานก็ฝากมากเกาลัดมาให้กับน้องชายของ พ่อใหญ่เนาะมาเกาลัดมันเองก็เอาเค้กมาให้